ดีค่ะมาเจอกับช่องพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคยนะคะ เคยหรือกุ้งตัวเล็กๆนะคะ กุ้งตัวเล็กๆนะคะ ก็จะได้เต็มถุงนะคะ ก็จะ ไม่ถึง1ใบแดงนะ ไม่ถึง1ใบแดง ครึ่ง1ใบแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้เต็มเลยนะคะ ลองมาเทกันดูนะคะว่า อันนี้คือพี่แสงเทแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ หอมมากๆค่ะ หอมมาก นะคะ เทก็จะเต็มนะคะ ได้เต็มจานเลยนะคะ อันนี้คือกินไปแล้วด้วยนะ กินไปแล้วด้วยเนี่ย นะคะ เต็มเลยค่ะ นี่ ได้เต็มจานเลยนะคะพูนๆเลยนะคะ นี่ก็คือเคยค่ะ เคยนะคะเขาเอาไปอบแห้ง อบแห้งนะคะ นี่ค่ะ อบแห้ง เราไปยำมะม่วง ยำมะม่วง ใส่ส้มตำ ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ น้ำพริกกะปินะ น้ำพริกกะปิก็ใส่กุ้งนะ ใส่กุ้งเล็กหรือ เรียกว่าเคยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเขาเอาไปทำกะปินะคะ ทำกะปิ หรือมาอบแห้งแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้กินนานๆนะคะ พี่แสงก็
เราไปดูการวิธีหาเคยกันค่ะ ไปเลย
นะคะ วันนี้มาจังหวัดตราดค่ะ มาดูวิถีชนบทในการหาเคยนะคะ เคยค่ะ ซึ่งจะหาแบบนี้นะคะ มี เหมือนโยงลงไปค่ะ โยงลงไปนะคะ แล้วก็จะดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้กุ้งตัวเล็กๆ ซึ่งเขาที่นี่จะเรียกว่า เคยนะคะ กุ้งตัวเล็กแดงๆแบบนี้เรียกว่าเคยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆค่ะ ยัง เป็นดิ้นอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ สะอาดค่ะ สะอาด สะอาดมากนะคะ ที่นี่คือเกาะช้างนะคะ ทุกคน เกาะช้างค่ะ ซึ่งจะมีเคยเยอะมากนะคะ เอามาทำกะปิค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ย ยกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ได้ นี่เห็นไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปตากแห้งนะคะ
ก็ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่แสงด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาเคยมาให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่แสงจะหาอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ